ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมโอเคนะผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการดู Facebook นะผมว่าใครที่มาติดตามเราบ้างแบบนี้นะผมโอเคจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา ครับผมก็โดยอันดับแรกนะผมให้เราไปที่ Facebook ของเราได้เลยนะผมจากนั้นให้เราไปที่ขีด3ขีดตรงนี้ครับผมโอเคจากนั้นครับผมให้เราเลื่อนขึ้นมาครับผมให้เราไปที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับนี่ครับผมจากนั้นให้เราไปที่คำว่าการตั้งค่าครับผมนี่นะ โอเคครับผมจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับผมเลื่อนลงมาครับผมมันจะมีคำว่านี่ครับผม เข้าถึงข้อมูลของคุณนะครับผมในจุดนี้ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะผมโอเคแล้วตรงนี้แหละนะผมนี่ครับผมมันจะมีคำว่า กำลังติดตามและผู้ติดตามนะผม ตรงจุดนี้แหละนะผมที่เราสามารถดูได้ว่าใครบ้างนะผมที่ติดตามเราแล้วเราติดตามคนอื่น อย่างนี้นะผมโอเคให้เราคลิกไปในจุดนี้ได้เลยนะผมแล้วมันจะมีอีกนะผมนี่ครับผม กำลังติดตามแบบเนี้ยผู้ที่ติดตามแบบนี้ผมก็อย่างที่บอกนะผมว่าเรากำลังติดตามใครแบบเนี้ยแล้วใครติดตามเราแบบนี้ผม ผู้ที่ติดตามก็คือคนที่ติดตามคุณนั่นเองนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูในจุด นี้ครับผมให้เราคลิกไปที่ผู้ที่ติดตามนะผมผู้ติดตามเนาะ นี่ครับผม ตรงนี้ก็จะมีขึ้นมานะผมว่าเขาจะมีวันที่บอกด้วยนะว่าวันที่7อะไรต่างๆนานาเนี่ยผมคนนี้ได้ติดตาม เฟซคนที่มาติดตามเฟซเรานั่นเองนะผมนี่วันนี้มากี่คนวันนี้มากี่คนอันนี้คือรายชื่อนะผมที่เขาอันนี้นะมาติดตามเรานะฮะนี่ครับผมเป็นไง นี่ไง โอ้โหพี่น้องนี่ฮะ โอ้เยอะนะนี่ครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูคำว่ากำลังติดตามและผู้ติดตามนะผมอันนี้คือ อันนี้เนาะ องค์กรต่างๆอันนี้คือที่เราเลิกติดตามหรือเปล่าเนาะนี่ไง อันนี้คือที่ผมเลิกติดตามนะฮะนี่ผมต้องไปเร็วๆนะฮะ โอเคจะประมาณนี้ครับผมง่ายๆนะผมเพียงแค่เราเข้ามาที่คำว่าผู้ติดตามก็สามารถรู้ได้เลยนะผมว่าใครติดตามเราบ้างแบบนี้ผมโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผมท้ายที่สุดนี้ผมก็หากใครมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ